นะคะแล้ววันนี้ข้าพเจ้าก็มีคำพยานที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้นะคะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็คิดว่าโอ้ วันนี้นะอยากจะประกาศแต่ก็ ประกาศกับใครดีก็ส่ง เข้าไปในไลน์ส่งหาเพื่อนที่รู้จักที่ยังไม่เป็นคริสเตียนส่งแล้วก็เป็นรูปพระเยซูคริสต์นะคะ Merry Christmas ของเราต้องประกาศพระเยซูนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งตอบกลับมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้คุยกันเขาบอกว่าเขาอ่ะอยากจะรู้จักพระเยซูคริสต์มากขึ้นฮาเลลูยา
เอเมน
หลังจากวันนั้นข้าพเจ้าก็คุยเรื่องพระเยซูกับเขามาตลอดข้าพเจ้าก็ถามพระเจ้าว่าข้าพเจ้าจะทำยังไงดีเพราะว่าเพื่อนคนนี้อยู่ที่กรุงเทพ ข้าพเจ้าก็ส่งมานาประจำวันให้เขาอ่าน แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมเพื่อเขาจะเข้าใจเพราะเขายังไม่ได้เชื่อ คือข้าพเจ้าต้องไปทำงานที่กรุงเทพทุกเดือนอยู่แล้ว แต่ว่าเนื่องจากไปมาแล้วเมื่อต้นเดือนมกราจึงไม่จำเป็นต้องไปอีก ข้าพเจ้าก็ วางตารางไว้ว่าจะไปอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนกุมภาพันธ์ วันหนึ่งของวันอังคาร นะคะที่ 24 พระเจ้าบอกว่าเจ้าต้องรีบไปกรุงเทพ ไปเพื่อเพื่อนคนนี้แหละ พูดเรื่องพระเยซูให้เขาฟัง ข้าพเจ้าก็ถามว่าใช่หรือเพราะว่าเดี๋ยวจะรออีกสัก2 อาทิตย์ได้ไหม แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานในช่วงวันของวันนั้นช่วงสายๆข้าพเจ้าได้รับเมสเสจจากเพื่อนคนนี้คือเพื่อนของข้าพเจ้าคนนี้ช่วงสายๆก็ส่งบอกข้อความมาบอกว่าเนี่ยมีเพื่อนแนะนำบอกว่าให้ไปที่โบสถ์โบสถ์หนึ่งในกรุงเทพ ตอนนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าพระเจ้าทำไมต้องให้รีบไป นะฮะ เดี๋ยวเจ้าต้องมั่นใจว่า จะแนะนำให้เขาไปโบสถ์ที่ถูกต้อง เมื่อเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเยซูคริสต์ไม่ได้แปลว่าโบสถ์ที่เขาแนะนำมาไม่ดีนะคะ แค่ว่าข้าพเจ้าไม่รู้จักโบสถ์นั้น ไม่รู้เป็นโบสถ์ยังไง นี่คือทำไมพระเจ้าจึงบอกให้รีบไปอันนี้จะต้องเป็นวันพฤหัสเท่านั้นที่ข้าพเจ้าจะไปที่กรุงเทพได้แต่เพราะจะต้องกลับมาที่นี่ในวันเสาร์ because I have to come back ก็เลยบอกเพื่อนไปว่า เดี๋ยวจะไปกรุงเทพ เย็นวันพฤหัสเจอกันได้ไหม เพื่อนบอกว่าได้ คือเพื่อนข้าพเจ้าบอกว่าจะรอไปโบสถ์ที่มีคนรู้จักแล้วก็ถ้าไม่งั้นก็ต้องรอให้จอยพาไปข้าพเจ้าบอกข้าพเจ้าพาไปไม่ได้หรอกวันอาทิตย์นะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือนัด ข้าพเจ้าก็เลยนัดอาจารย์เป็นอาจารย์น็อตกับอาจารย์ฝนนะคะที่คริสตจักรนิเวศแห่งพระสิริให้มารู้จักกับเพื่อนของข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็โทรนัดแล้วอาจารย์น็อตอาจารย์ฝนบอกว่าโอเคที่จะมาเย็นวันพฤหัส สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำก็คือไม่ได้จองตั๋วเครื่องบิน คือนัดไปก่อนแล้ว นัดไปแล้วไม่ได้ดูตั๋วเลย ไม่ได้ลืมไปด้วยว่ามันเป็นช่วง high season ก็เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม วันพฤหัสตั๋วเต็มไม่มีตั๋ว เจ้าอธิษฐานเพราะว่ารอเวลาข้าพเจ้าก็รอข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้าจะให้6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม3 ทุ่ม ก็ยังไม่มีที่ แต่ข้าพเจ้าเชื่ออย่างหนึ่ง ข้าพเจ้า ทำไปแล้วด้วยความเชื่อ ส่วนที่เหลือเป็นของพระองค์ เจ้าสำแดงความเชื่อเพิ่มขึ้นอย่างหนึ่งคือ ข้าพเจ้าก็ จองตั๋วขากลับ ไปก่อนค่ะ <laughs> ข้าพเจ้าเชื่อค่ะ ด้วยความเชื่อที่ เชื่อมากเลยวันนั้น เพราะว่าทำงานให้พระเจ้าและข้าพเจ้าก็ จะไปนอนแหละนะคะ เพราะว่าจะ5 ทุ่ม อาบน้ำอะไรเสร็จสรรพก็จะกำลังจะเข้านอน ไม่ใช่ มี message ไลน์จากเพื่อน ถามมาว่า เคยเห็นปาฏิหาริย์จากพระเจ้าบ้างไหม เพื่อน เดี๋ยว เพื่อนจะได้เห็นปาฏิหาริย์หรือว่าอัศจรรย์ที่เราใช้คำนี้อัศจรรย์นะคนพุทธเขาใช้ปาฏิหาริย์ อัศจรรย์เนี่ยจะเห็นด้วยเรื่องของเกี่ยวกับเพื่อนนี่แหละนะ ข้าพเจ้าส่งข้อความนั้นกลับไปว่าข้าพเจ้าอ่ะเห็นอัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ผู้คนรอบข้างด้วย Then ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์เปิดขึ้นมา แล้วก็แคปหน้าจอ you see ดูนะคะนี่คือหน้าจอ ตอนนั้นเป็นเวลาของคืนวันอังคารที่ 24 5 ทุ่ม 15 นาทีบอกให้ทำอย่างนี้ข้าพเจ้าก็ทำข้าพเจ้าถ่ายไว้ด้วยความเชื่อนั้น เพื่อจะให้เห็นว่า ในเช้าวันต่อมา ข้าพเจ้าจำเป็นจะต้องถ่ายรูปนี้เพราะว่าอะไรคนน่ะมักจะไม่เชื่อหรอกถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง นะคะ นี่คือหน้าจอของอีเมลนะคะ มาพี่น้องจะเห็นว่าข้าพเจ้านั้น จองตั๋วขากลับก่อนในคืนวันที่ 24 สีชมพูนะคะ แล้วข้าพเจ้าก็มาจองตอนเช้าเลยขาไป ตอนประมาณ 8 โมงเช้านั้นนะคะ ก็คือจองขาไปเกาะสมุยถึงกรุงเทพทำไมต้องโชว์สิ่งเหล่านี้ เพราะว่าคนนะมักจะไม่เชื่อหรอกแต่สิ่งที่เล่านะคะ อยากจะให้เห็นจริงๆ พระเจ้าบอกให้ถ่ายก็ต้องถ่ายไว้นะคะ แล้ว ข้าพเจ้าก็เอาไปให้เพื่อนดูด้วย ข้าพเจ้า ได้รับความเชื่อเพิ่มขึ้นจากเรื่องนี้ และข้าพเจ้าก็อยากที่ให้พี่น้องได้รับการเสริมความเชื่อเพิ่มขึ้นด้วยอาเมนไหมคะ อาเมนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจริงๆแล้วเราทำนะคะพระเจ้าน่ะ เมื่อเรามีความเชื่อพระองค์จะเปิดทางให้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นงานของพระองค์พระองค์ยิ่งทำ แล้วเมื่อไปถึงข้าพเจ้าก็ได้นัดเพื่อนได้พบกันนะคะได้ทำความรู้จักอาจารย์มอสอาจารย์ฝนแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพื่อนก็ไปโบสถ์ที่นิเวศพาสินะคะแล้วก็บอกว่าวันนี้จะไปอีกนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะอาจารย์มัดเขาก็บอกว่าเขาอยากจะต้อนรับพระเยซูด้วยนะคะอาเมนไหมคะขอบคุณพระเจ้านะคะ
อาเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน
สิ่งที่ข้าพเจ้าทำตามที่พระเจ้าบอกนะคะ <laughs> คือจริงๆข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องไปนะคะพี่น้องคงทราบดีไปกับตั๋วสมุยกรุงเทพแพงแค่ไหน แต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคือทำเพื่องานของพระเจ้า